ก็ตรวจนี้นะ ก็ยึดตัวนี้เป็นหลัก ก็คือตรวจตัวนี้ที่ต้องตรวจว่าถูกต้องไม่ถูกต้องอ่ะพี่ตรวจช่วยเขา แต่ว่า
มาแล้วหนึ่งชุด นะครับ ถ้าเอา ช้างผม ที่ลำปางเขาตรวจของสถาบันช้างตรวจอพเขาไล่ตรวจทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้
ใครอยู่20,000
ลูกเมียผมอยู่นี่เหรอพี่
เพราะเรามาตามหลักฐานใช่ไหมได้ เดือนละ20,000
5 คนผมดูแล
จ่ายไป
ทั้งครอบครัว
ค่าใช้จ่ายรายเดือน
ไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายมันพออะไร
มีบัตรไหม
นี่ครับ
เอาบัตรมาดิ
บัตรประชาชนนี่
ของเนี้ยของ จะบัตรมาอะไร
เพียงก็เป็นควานช้าง
ควานช้าง
ก็คงจะดำเนินการต่อไปไม่เปรียบเทียบว่ามาคนดีเองไม่เคย ติดกับตัวนี้คือเคยตรวจเลยแหละ
ที่เขตสอบสวนอยู่ที่สภ.ดำเนินเดี๋ยวเวลาลงประจำวันเนี่ยต้องไปลงที่สภ.ดำเนินเพราะว่าชุดจับกุมเนี่ยเข้ามาเป็นชุด เฉพาะกิจ ของหน่วยงานมีทั้งของตำรวจ หน่วยงานต่างเขาก็จะออกมาทำหน้าที่นะในอำเภอเข้าใจเพียงแต่ว่าข้อมูลหลักฐานมันอาจจะ ผิดกันพอผิดกันปั๊บ
พี่ออกมานะอย่าเข้าไป
คุณก็ต้องพิสูจน์แล้วคุณก็ไปขอ ช้างมาครอบครองคืน แต่การตรวจยึดเนี่ย ตอนตรวจยึดตามกฎหมายเขาก็ต้องไปเอาไปไว้ที่ศูนย์ช้างก่อน
ชื่อเนี่ย มีตัวอย่างเนี่ย CU 81/2557 มันเปรียบเทียบ13ตำแหน่ง แล้วก็มีค่าที่ไม่เหมือนกันอยู่ 1 2 3 4 5
เบอร์จากประวัติเขาก็มีอะค่ะเนี่ยค่ะเจ้าของหมู่บ้านช้างดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ครับถ้าหมอพระส่งมาก็จะ